ที่จอดรถนะครับข้างหลังก็จะเป็นสระบัวแดง นะฮะแล้วก็มีแปลงผักตรงนี้นะครับเราทานผักสดแหมปลอดสารพิษนะครับที่นี่นะฮะ ขอบคุณพระเจ้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าอเนกประสงค์นะครับเราเคยมาจัดงานคริสต์มาสนะฮะคริสต์มาสประกาศที่นี่นะครับ ท่านพี่น้องท่านใดนะครับถ้ามาเป็นกลุ่มเล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนก็สามารถที่จะมาพักนะครับจัด จัดกิจกรรมที่นี่ได้นะครับขอบคุณพระเจ้า โอ้ยมะเขือ น่าทานเลยครับเนี่ยเห็นไหม ดกเหมือนกันนะต้นนี้ คงได้เห็นบ่อยนะครับนี่แหละครับคือต้นจักจั่นป่านะครับแตกยอดสูงกว่าผมแล้วตอนนี้นะครับตอนเอามาเนี่ยต้นประมาณคืบเดียว เมล็ดนี่เราเอามาจากประเทศอิสราเอลนะครับนี่คือต้นจักจั่นนะครับ จักจั่นป่านะครับเป็นฝักนะครับคล้ายๆมะขามนะสุกแล้วจะมีรสอมหวานที่ยอนบัตติสโตนะครับใช้รับประทานนะครับจักจั่นป่า ตรงนี้จะเป็น ผักแต่ละชนิดนะมีผักบุ้งด้วยนะครับ ผักกาดขาวแล้วก็แปลงคะน้านะฮะ เห็นไกลๆนู้นก็ต้นมะเดื่อนะครับต้นมะเดื่อ ทางเดินนี้ครับก็จะมีผักวอเตอร์เกรสนะครับ แปลงผักนะครับเห็นไกลๆหลังคามุงจากนั้นเป็นเรือนนวดนรดานะครับหมอเหมียวก็มานวดนะที่นี่นะครับ เอาต้นจักจั่นป่านะครับมาลงดินตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับใกล้ใกล้สระเลยนะครับ นั่นก็เป็นตัวอาคารนะครับห้องพัก นี่ฮะ ในบึงนี้ในสระนี้มีปลาเยอะมากนะครับเราเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ แม่กระถางนี้ก็ ผักครับ โอ้โห พี่น้องปลอดสารพิษหมดนะครับตรงนี้ฮะ นี่ครับสระบัวแดงนะครับโอ้เยอะแล้วครับ ขอบคุณพระเจ้านะฮะพี่น้อง น่าทานเนาะ เป็นพวกมะเขือลูกเล็กๆนะผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร นะครับตรงนี้จะเป็นมะเขือลูกใหญ่ๆเหมือนกันโอ้โห ทั้งนั้นเลย อือหือ ดูดิครับ ดกมากแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น กะเพราใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมเรียกผิดยุ่งอีก นี่ฮะสิ่งที่ผมชอบมากก็คือพริกครับ พริกที่นี่นะฮะรสชาติอร่อยนะครับ เนี่ยพริกหลายต้นเลยครับอร่อยมาก นะครับ นี่ก็มะเดื่ออีกต้นนึงนะครับ มีลูกแล้วฮะนี่ลูกมะเดื่อนะครับพี่น้องลูกมะเดื่อนะครับ นี่เป็นมะเดื่อพันธุ์บราวน์ตรูกีนะฮะจะมีรสหอมๆนะฮะ
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ